คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> หนีห่าว
ครับ你好ครับ
วันนี้นะครับรายการเราคืออาเซียนนะครับ ทักทายด้วยภาษาจีน เพราะว่าเราเพิ่งไปประชุมด้วยกันมานะครับ เดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงก่อน
ครับสวัสดีครับผมนายณัฐวัฒน์ ไตรศิวกุลครับนักการทูตชำนาญการครับกองความสัมพันธ์กับคู่เจรจาและองค์กรระหว่างประเทศกรมอาเซียนครับ
ครับผอ.ยังชื่อสวิตอยู่นะฮะก็ที่กองความสัมพันธ์เนี่ยเราจะดูเอ่อ Dialogue Partners หรือคู่เจรจาที่สำคัญสำคัญคือจีนเกาหลีใต้ญี่ปุ่นนะฮะเอาสามประเทศนี้เป็นหลักก่อน
ครับ
เราเพิ่งไปประชุมกันมานะน้องก้องนะครับน้องก้องไม่ใช่หน้าใหม่นะครับเคยมาเอ่อออกรายการด้วยแล้วนะครับวันนี้เอ่อเรายินดีมากเพราะว่าเราเพิ่งเอ่อไปประชุมที่เซินเจิ้น
ใช่ครับ ครับ
ครับซึ่งถือว่าเป็นเมืองที่คิดว่าไปแล้วประทับใจนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้น้องก้องเล่าให้ฟังนะครับเป็นการประชุมระดับเจ้าหน้าที่อาวุโส
ครับ
อาเซียนจีน
ครับ
นะซึ่งถือว่าเป็นการประชุมประจำปี
ครับ
นะครับในส่วนของภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า
อาเซียน China อ่า
อาเซียนนะ
Senior Official Consultation
โอเคตัวย่อ
ครับ
เอ ซี เอส โอซี
ครับ
นะฮะก็เลยออกเสียงว่า แอคซอก นะฮะ
ครับ
ซึ่งครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่ ยี่สิบเก้า
ครับ
นะครับจัดที่เซินเจิ้นเซินเจิ้นนี้อยู่ตรงไหนนะ
เซินเจิ้นเนี่ยอยู่ทางอ่า ตะวันออกเฉียงใต้ของจีนนะครับเป็นเป็นเมือง
ใช่ อืม
อ่าในมณฑลกวางตุ้งนะครับจริงๆก็อยู่
อืม
ตรงข้ามกับฮ่องกงนะครับอยู่ติดกับฮ่องกงเลย
อ่า ครับผม
ครับผม
ซึ่งถ้า ใครรู้จักจีนดีเนี่ย ไม่ต้องมี introduction เลยนะไม่ต้องแนะนำเลยนะว่าเซินเจิ้นคือเมืองอะไรนะฮะ
ครับ ครับ
เป็นเมืองอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษนะฮะ
ครับ
ก็ตั้งแต่ มีการเปิดประเทศนะครับแล้วก็
ใช่ครับ
จีนได้พัฒนานะฮะอย่างก้าวกระโดดนะครับในเชิงของเศรษฐกิจเป็นหลักเนี่ย
ครับ
ตรงนี้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ
ครับ
นะซึ่งก่อนหน้านี้เซินเจิ้นเป็นเมือง ที่เรียกว่าเป็น หมู่บ้านชาวประมงเล็กๆนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
อยู่ริมทะเล
ครับ
นะครับอย่างที่น้องก้องบอกก็คือตรงข้ามเนี่ยก็เป็นเกาลูนนะเป็น ฮ่องกงนะครับตอนนี้มีถนนเป็นสะพานข้าม
ใช่ครับ ใช่ ครับ
ทะเลนะฮะเข้าไปที่ฮ่องกง
ครับ
ระหว่างเซินเจิ้นกับฮ่องกงนะแล้วจากฮ่องกงเป็นมาเก๊าด้วยนะครับ
ครับ
แล้วเขาเรียกว่า Greater Bay Area
ครับ
นะ จี บี เอ เนี่ยนะฮะซึ่งพัฒนาอย่าง ล้ำมากนะฮะเดี๋ยวช่วงครึ่งหลังของรายการเราจะขึ้นจอเป็นรูปที่เราได้ไปประสบพบมาเป็นการแสดงแสงสีนะฮะด้วย
ใช่
ความที่เราเป็นคณะสำคัญนะนะ
ครับ
ทางผู้จัดเนี่ยเขาก็กรุณาจัดให้อย่างแบบ
ครับ
exclusive เลยนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นจอนะครับว่าเซินเจิ้นยามค่ำคืนแล้วมีการแสดงแสงสีเสียงเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับแต่เดี๋ยว
ครับ ครับ
ตอนนี้เป็นรูปนี้ไปก่อนนะฮะแล้วก็เล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนว่าเซินเจิ้น มีความน่าประทับใจนะเดี๋ยวกิจกรรมคู่ขนานก็มีด้วยนะ
ครับ
โอเคกลับมาที่เรื่องของการประชุม
ได้ครับ ครับ
ครับการประชุมครั้งนี้ถือว่าเป็นการประชุมประจำปีซึ่งเป็นระดับเจ้าหน้าที่อาวุโส
ใช่ครับ
นะฮะก็ในส่วนของจีนมีผู้แทนฝ่ายจีนคือ
ครับก็คือนายหนงหลงนะครับซึ่งก็ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีน
ครับ ครับ
นะครับ
ก็เป็น ซอม leader เนาะเป็น
ใช่ครับ
senior officials
ใช่ครับ
ของอาเอ่อเกี่ยวกับอาเซียนของจีน
ใช่ ใช่ครับ
นะครับซึ่ง ทางฝ่ายของประธานร่วม
ครับ
นะฮะก็ฝ่ายอาเซียนเองประเทศผู้ผู้ประสานงานตอนนี้เป็นเมียนมา
ครับ เมียนมาใช่ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นประธานร่วมของฝ่ายอาเซียนก็คือ
ก็คือนายชาญเอนะครับก็เป็นปลัดกระทรวงการต่างประเทศเมียนมานะครับแล้วก็เจ้าใช่ครับท่านชาญเอ
ฮะ ครับท่านจันเอ ครับผม
ครับผม
และส่วนของไทยเรา
ครับส่วนของไทยเนี่ยท่านปลัดกระทรวงการต่างประเทศนะครับท่านสลันเจริญสุวรรณเนี่ยก็ได้เดินทางไปเข้าร่วมการประชุมด้วยตัวของท่านเอง
ต้องเรียกว่าเดินทางนะครับเพราะว่าท่านเนี่ยมีภารกิจอยู่ที่ยุโรป
ใช่ครับ
นะครับเป็นระยะเวลาหนึ่งเลยก่อนหน้าที่ท่านจะต้องบินนะข้ามฟ้าข้ามทะเลเนี่ย
ครับ ครับ
จากยุโรปเนี่ยต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่โซลด้วยเนาะ
ใช่ครับ
นี่เราให้เห็นภาพนิดนึงนะ
ครับ
แล้วจากโซลก็ต่อเครื่องมาที่เซินเจิ้น
ครับ
ถือว่าการเดินทางยาวนาน และการเดินทางที่ค่อนข้างจะ มีภารกิจ
ใช่
แน่นเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ท่านก็ เต็มที่นะครับเพราะว่าถือว่าการประชุมครั้งนี้สำคัญ
ครับ ครับ
นะครับท่านปลัด สรันก็ได้มาเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับและนอกจากการประชุม ระดับเจ้าที่อาวุโสของอาเซียนกับจีนแล้วเนี่ยก็ได้มีการพบหารือทวิภาคี
ใช่ครับใช่ครับก็เป็นการพบหารือตามการทาบทามนะครับฝ่ายจีนก็ได้ทาบทามคือเนื่องจากว่าท่านหนงหลงเนี่ยเพิ่งเข้ารับตำแหน่ง
ครับ ครับ อืม
นะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีนเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับท่านก็เลยอยากจะพบกับเจ้าหน้าที่อาวุโสอาเซียนประเทศต่างๆเพื่อแนะนำตัวนะครับแล้วก็ใช้โอกาสนี้เนี่ยหารือในประเด็นที่
ครับ อืม อืม
ทั้งไทยและจีนสนใจร่วมกัน
ครับ
นะครับ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ท่านปลัด ของของของเราเนี่ยจะได้หยิบยกประเด็นนะฮะในเรื่องของความสัมพันธ์ทวิภาคีไทยจีนด้วยนะในคราวที่ไปประชุมในกรอบของอาเซียน
ใช่ครับ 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 ครับ
นะครับแต่วันนี้เราจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการประชุม แอคซอก ละกัน
ครับ
นะครับไม่ใช่เรื่องของทวิภาคีอาเซียนจีนตอนนี้ถือว่าเป็น Comprehensive Strategic Partnership นะฮะความสัมพันธ์ในลักษณะที่เป็น
ใช่ครับ ครับ
หุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์แบบรอบด้าน
ใช่ครับ
ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วยถูกไหม
ครับ ครับ ก็เรียกสั้นๆว่า ซี เอส พีนะครับ
อืม
ก็จริงๆเนี่ยก็เป็น ธีมของการประชุมเนี่ยก็คือการทบทวนนะครับ
ครับ อืม
รวมถึงการวางแผนและกำหนดทิศทางนะครับความสัมพันธ์ของอาเซียนจีนนะครับภายใต้
อืม
ซี เอส พี นะครับซึ่งก็เป็นการปรับสถานะความสัมพันธ์จาก
ครับ
Strategic Partnership นะครับเป็น ซี เอส พี
ก็สองปีมาแล้ว
นะครับ สองปีมาแล้วใช่ครับ
นะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นประเทศแรกด้วยนะฮะพร้อมๆกับออสเตรเลียนะฮะในปีนั้น
ใช่ครับ ครับ ครับ
ที่จัดตั้ง ซี เอส พี
ครับ
นะฮะซึ่งจีนเนี่ยก็มุ่งมั่นมากเพราะว่าจีนเขาก็จะพยายามชูเสมอนะฮะเรียกว่าไฮไลท์นะว่าอาเซียนกับจีนเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นแน่นแฟ้นทุกมิติ
ครับ ครับ ครับ
ครอบคลุมอย่างไรและจีนก็เป็นประเทศแรกๆในหลายๆเรื่อง
ใช่ครับ
นะครับซึ่งเดี๋ยวในรายละเอียดของประเด็นต่างๆคงให้น้องก้องได้พูดถึงได้นะครับแต่สุดท้ายตอนนี้นะฮะสถานะ
ครับ ครับ
ซี เอส พี เนี่ยจีนให้ความสำคัญอย่างยิ่งเลย
ครับ
นะครับแล้วก็มีการพูดถึงว่าเราจะดำเนินการตาม ซี เอส พี ซึ่งตัวของเอกสารเนี่ย
ครับ
มันมีส่วนเอกสารแนบท้าย
ครับ
ตัวแผนปฏิบัติการที่มีอยู่นะฮะ
ครับ
ที่เรียกว่า Annex เนี่ยตัวนั้นเนี่ยได้ระบุไปแล้วว่ามีด้านไหนบ้างเรื่องอะไรบ้างที่จะดำเนินการภายใต้
ครับ
ซี เอส พี
ใช่ครับ
ซึ่งไปสะท้อนหรือสอดคล้องกับสิ่งที่ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงพูดไว้ในการประชุม
ครับ
กับอาเซียนนะฮะซึ่งเป็นครั้งประวัติศาสตร์ที่ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยประชุมร่วมกับผู้นำอาเซียนตอนนั้นครบรอบสามสิบปีความสัมพันธ์
ครับ ใช่ครับ
ท่านให้นโยบายไว้คือ
Five Homes ครับ
Five Home นะฮะ ทบทวนอีกที Five Home นี้มีเรื่องอะไรบ้างนะ
ครับก็ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยอยากจะให้ความอยากจะขับเคลื่อนความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับอาเซียนในอนาคตเนี่ย
ครับ
ครับภายใต้ห้า ห้าธีม
บ้าน
นะห้าบ้านนะครับห้าหลังนะครับที่สำคัญก็คือหนึ่งก็คือ
บ้านนะ
peaceful home
อืมต้องมีสันติภาพนะความสงบสุข
นะครับ ใช่ครับและ ใช่ครับแล้วก็ safe and secure home นะครับก็มีความมั่นคงปลอดปลอดภัย
อืม ความปลอดภัยบ้านความปลอดภัยครับ
นะครับแล้วก็ prosperous home นะครับ
ความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่ง
เจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งนะครับอ่าสี่ก็คือ beautiful home
สวยงาม
นะครับความสวยงาม
นะฮะ <laughs> ซึ่ง beautiful ในที่นี้หมายถึงว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี
<laughs> ครับ ครับ
นะครับไม่ใช่สกปรกนะไม่ใช่เอ่อ
ใช่
เรียกว่าอะไรอะสิ่งแวดล้อมถูกทำลายไม่น่าอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องให้อยู่ในสภาพแวดล้อมและก็มีคุณภาพชีวิตของประชาชนที่ดี
ครับ
อันนี้คือ beautiful home ในความหมายนั้น
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะ และก็สุดท้าย
ด้าน Amicable Home นะ ครับ
amicable home นะฮะก็คือ
ความ
มีน้ำจิตน้ำใจมิ่
ใช
ไมตรีต่อกันที่ดี
ใช่ครับ
ก็เน้นในเรื่องของความสัมพันธ์ระดับประชาชน
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ ก็ครบถ้วนห้า home five home เนี่ยของท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยก็ถูกบรรจุอยู่
ครับ ใช่
ภายใต้ ซี เอส พี นี้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับทีนี้เอาประเด็นหลักๆนะที่ถือว่าเป็น key issues
ครับ
เข้าใจว่าน้องก้องเตรียมมานะฮะ
ครับ
ว่าในการประชุมครั้งนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง
ครับ
ไหนลองเล่าสักนิดหนึ่งก่อนพักเบรก
ครับ อ่าก็ประเด็นหลักๆเนี่ยนะครับก็ถ้าแบ่งตามอ่าวาระการประชุมนะครับก็จะมีเรื่องประเด็นด้านการเมืองความมั่นคงนะครับประเด็นทางเศรษฐกิจ
ครับ อืม
นะครับแล้วก็มันจะมีประเด็นที่แยกออกมาก็ภายใต้เศรษฐกิจแต่ว่าเป็นประเด็นที่ไทยเนี่ยเป็นผู้นำในการหารือก็คือความร่วมมือด้านการเกษตรและความมั่นคงทางอาหารนะครับ
ครับ อันนี้ต้องไฮไลท์นิดนึงว่าปีนี้
ครับ ใช่ครับอาเซียนและจีนกำหนดให้เป็นปีแห่งความร่วมมือด้านการเกษตรและความมั่นคงทางอาหาร
และเราก็ได้กล่าวนำใน
นะครับ ใช่ครับ
หัวข้อนี้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
ทีนี้ความการเมืองความมั่นคงก่อน
ครับ
มันมีเรื่องอะไรที่สำคัญบ้าง
ก็ จีนเนี่ยนะครับปีนี้เนี่ยเขาก็จะมี ข้อริเริ่มหรือข้อเสนอประมาณ สองสาม อย่างนะครับอย่างแรกเนี่ยก็คือ
อืม
จีนเนี่ยเขาเป็นประเทศคู่เจรจาประเทศแรกนะครับที่เข้าเป็นอัครภาคีของสนธิสัญญา ที เอ ซี
อืม
นะครับหรือว่าสนธิสัญญามิตรภาพและความร่วมมือในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ Treaty of Amity and Cooperation in Southeast Asia
ครับ ทีเอ ซี นะครับ
ใช่ครับซึ่งเขาเนี่ยเข้าเป็นอัครภาคีตั้งแต่ปี สองพันสาม ดังนั้นเนี่ยปีนี้เนี่ยมันจะครบรอบ
อืม
ยี่สิบ ปี
อืม
นะครับการเข้าเป็นอัครภาคีของจีนนะครับซึ่งเขาก็ได้วางแผนกิจกรรมครบรอบ ยี่สิบ ปีนะครับเพื่อเฉลิมฉลองนะครับกิจกรรมต่างๆซึ่ง
ครับ
ก็ได้มีการหารือกันในที่ประชุมนะครับว่าครับ จีนจะเฉลิมฉลองอะไรบ้างนะครับ
อืม ซึ่งเป็นข้อเสนอของจีนนะฮะในการที่อยากจะเฉลิมฉลองโอกาสสำคัญนี้ฮะ
ครับ ใช่
จริงๆจีนต้องการจะชูแหละว่า
ใช่ครับ
เขาว่าเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญกับอาเซียน
ใช่ครับ
แล้วการที่มี แท็ก เนี่ยหรือ ที เอ ซี เนี่ยซึ่งถือว่าเป็นส่วนที่สัญญาระหว่างประเทศที่สำคัญมากในเรื่องของการรักษารักษาสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาคนะ
ครับ ใช่ครับ
ก็ถือว่าเขาเนี่ยเป็นประเทศแรกจริงๆมีอินเดียประเทศหนึ่งในปีนั้น
ครับ ครับ
ที่เป็นอัครภาคีของแท็กนะฮะ
ครับ
อ่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จีนเสนอ
ใช่ครับ
ในที่ประชุมนะฮะ
ใช่ครับ
มีเรื่องอะไรอีกสักเรื่องหนึ่ง
อีกสักเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คือจีนเนี่ยก็เป็นประเทศที่เรียกว่าประเทศที่ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์นะครับ
อืม
Nuclear Weapon State
Nuclear Weapon States เอ็นเอส
นะครับ ก็เป็นประเทศแรกนะครับที่แสดงความพร้อมที่จะลงนามในพิธีสารต่อท้ายสนธิสัญญาชอนเฟสนะครับก็คือสนธิสัญญาว่าด้วยเขตปลอดอาวุธนิวเคลียร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
อืม นะ
นะครับ
ก็จะมีตัวย่อนิดหนึ่งนะครับ Sean Face เนี่ยเขาสะกด
ครับ ครับ
S E A Southeast Asia
ครับ
Nuclear Weapon Free Zone ก็เอ็นดับเบิลยู
Nuclear Weapon ใช่ครับ
เอฟ ซี หรือ Z เนี่ยนะครับ
ครับ
พอออกเสียงมาเป็นชอนเฟส <laughs> ก็อย่าถามว่าทำไมถึงออกเสียงแบบนั้นนะฮะแต่ว่า
ครับ
ถือว่าเป็น jargon หรือว่าคำพูดที่เราใช้กันนะบอกว่า
ครับ ครับ
ชองเฟสเนี่ยเป็นอีกสนธิสัญญาหนึ่งละกันข้อตกลงระหว่างประเทศนะที่บอกว่าพื้นที่ตรงเนี้ย
ใช่
เราไม่อยากให้มีอาวุธนิวเคลียร์ไม่ให้มีการใช้อาวุธนิวเคลียร์นะซึ่งประเทศ สมาชิกอาเซียน ลงนามร่วมกันนะ
ครับ
ทีนี้มีพิธีสารแนบท้ายที่น้องก้องพูดถึงคือโปรโตคอล
ครับ
นะซึ่งเราพร้อมที่จะเปิด
ใช่ครับ
ให้ประเทศที่ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ Nuclear Weapon State เนี่ยมาลงนามจริงๆมีห้าประเทศ
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะ ซึ่งเป็นประเทศใหญ่ๆทั้งนั้นนะไม่ไม่เอ่ยนามแล้วกันแต่จีนเนี่ย เป็นประเทศแรกอีกแล้ว
ใช่ครับ
นะ ที่เสนอตัวว่าจะลงนาม
ใช่ครับ
ในโปรโตคอลนี้นะแปลว่าอะไรแปลว่าเขาพร้อมที่จะให้คำมั่นสัญญากับอาเซียนและกับโลกนี้
ครับ ครับ
ว่าเขาสามารถมาร่วมในชองเฟส
ใช่ครับ
และจะไม่มีการใช้อาวุธนิวเคลียร์ในพื้นที่นี้ นะครับ
ครับ
ก็เป็นอะไรที่ทางอาเซียนหลายประเทศก็ตอบรับแล้วก็บอกว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะฮะไทยเราเองเราก็บอกว่าถ้าจีนทำได้นะมาร่วมก็ถือว่าเป็นการแสดงออกนะให้ประเทศอื่นๆเห็นด้วย
ใช่ครับ ครับ
ว่าจีนมุ่งมั่น
ใช่ครับ
นะครับและไม่ต้องการให้มีการใช้อาวุธนิวเคลียร์ซึ่งเป็นอาวุธร้ายแรงนะในภูมิภาค
ครับ ครับ
โอเคเดี๋ยวให้น้องก้องพักแป๊บหนึ่งนะครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวกลับมายังมีอีกหลายประเด็นมากๆนะครับไม่ว่าจะเรื่องเศรษฐกิจสังคมแล้วก็เรื่องประชาชนแล้วเดี๋ยวกลับมาหลังพักเบรกสักครู่ครับ
ครับ
วันนี้บัวแก้วกุญชรจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักวิทยุ Saranrom กันนะครับ วิทยุ Saranrom คืออะไร วิทยุ Saranrom เป็นสื่อของกระทรวงการต่างประเทศที่นำเสนอข้อมูล ข่าวสาร และเรื่องน่ารู้ด้านการต่างประเทศ เพื่อให้ประชาชนได้ทราบข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับการต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ สังคม กฎหมาย ภาษา วัฒนธรรม รวมถึงเกร็ดความรู้อื่นๆอีกมากมาย เพราะการต่างประเทศใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิดนะครับ แล้วรับฟังจากช่องทางไหนได้บ้าง สามารถรับฟังผ่านคลื่นวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ และรับชมรายการผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ Facebook และ YouTube Saranrom Radio ด้วยนะครับ วิทยุ Saranrom วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
ครับผมกลับมากับช่วงที่สองของรายการนะครับเราเปลี่ยน background เรียบร้อยแล้วนะครับ อยากให้เห็นครับว่านี่คือเมืองเซินเจิ้นนะครับ ยามค่ำคืนนะครับใช่ไหมน้องก้อง
ใช่ครับ
อันนี้ถ่ายด้วยมือของเราเอง
ใช่ครับ
นะครับเป็นภาพที่เกิดขึ้นตอนที่เราได้มีโอกาสนะฮะได้ชมการแสดงแสงสีเสียง ซึ่งเขาจัดให้โดยเฉพาะกับคณะของเราเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีป้ายชื่อการประชุมขึ้นแบบเฉพาะเลยนะครับ
ใช่ครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยคนเซินเจิ้นหรือผู้ที่มาท่องเที่ยวเยี่ยมเยี่ยมชมเมืองเนี่ย จะได้มีโอกาสเห็นในวันศุกร์นะฮะแต่วันนั้นนะเป็นคืนวันพฤหัส
ครับ พฤหัส
นะครับ
ใช่ครับ
เขาก็จัดให้เราเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่คิดว่าเออมันก็ ตระการตานิดนึงนะฮะว่าเออเขา จากที่ สามสิบสี่สิบ ปีก่อนเนี่ยเป็น fishing village นะเป็นหมู่บ้านชาวประมง
ใช่ ครับ ครับ
ก็อย่างที่เห็นนะฮะดูไปเรื่อยๆเพลินๆนะฮะแล้วก็ฟังเราไปด้วยแล้วกัน
ครับ
ทิ้งท้ายไว้ตอนก่อน เอ่อพักว่ามีประเด็นเรื่องการเมืองความมั่นคงนะฮะเรื่องแท็กเรื่องชองเฟสมีอะไรอีกไหมอีกสักเรื่องหนึ่ง
ครับ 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 ครับก็ยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆนะครับเป็นพัฒนาการที่สำคัญนะครับในความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับจีนนะครับก็คือเมื่อหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่จะมีการประชุม
ครับ อืม
แอคซอก ที่เซินเจิ้นเนี่ยนะครับอาเซียนกับจีนก็ได้มีการประชุมอีกการประชุมหนึ่งนะครับ
ครับ อืม
เรียกว่า เจ ดับเบิลยู จี on ดี โอ ซี
อืม Joint Working Group นะฮะ
นะครับ ใช่ครับ on the implementation นะครับ
อืม
of the ดี โอ ซี เนี่ย
อืม
นะครับซึ่งการประชุมครั้งนั้นที่ประเทศเวียดนามเนี่ยได้บรรลุนะครับการเจรจารอบที่สองนะครับหรือ second reading นะครับของประมวลการปฏิบัติในทะเลจีนใต้หรือว่า
อืม ครับ
ซี โอ ซี
ครับผม
นะครับซึ่งก็เป็นพัฒนาการที่สำคัญมากๆนะครับ
โอเคก็คืออาเซียนจีนนะมีการเจรจาเรื่องการจัดทำ
ครับ
ซี โอ ซี เนี่ยซึ่งหลายๆคนก็คงจะติดตามอย่างใกล้ชิดถ้าเกิดยิ่งสนใจเกี่ยวกับเรื่องของพัฒนาการในทะเลจีนใต้นะครับถือว่าเป็นโมเมนตัมที่ดีมากๆนะว่าตอนนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ได้บรรลุ second reading ไปแล้ว
ครับ
นะครับก็ต่อไปก็ต้องติดตามนะครับว่าจะมีพัฒนาการเรื่องนี้อย่างไรต่อไป
ใช่ครับ
นะครับก็ถือว่าพอหอมปากหอมคอเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองความมั่นคงทีนี้ทางเศรษฐกิจนะดูจากเมืองแล้วเนี่ย่
ครับ ใช่ ครับ ใช
ควรจะเน้นในเรื่องเศรษฐกิจน่าจะมีประเด็นที่น่าสนใจหลายเรื่อง
ครับ ครับก็โดยที่จีนเนี่ยเป็นประเทศคู่ค้าอันดับหนึ่งของอาเซียนนะครับมาตั้งปี
ครับ ของกันและกัน
ของกันและกันนะครับมาตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ครับ
นะครับตอนนี้เนี่ยเราจีนกับอาเซียนอยู่ระหว่างการเจรจาเพื่อยกระดับอัปเกรดนะครับ
อืม
อาเซียน China เอฟ ที เอ
อ่า
นะครับซึ่งเป็นประเด็นที่จีนเนี่ยก็อยากผลักดันนะครับให้ให้แล้วเสร็จโดยเร็ว
อืม ครับคือเรามีเขตการค้าเสรีอาเซียนจีน
นะครับ ใช่ครับ
และมันน่าจะล้าสมัยนะน่าจะต้องดูว่ามีส่วนไหนโดยเฉพาะภาคบริการหรือเรื่องเกี่ยวกับ digital economy นะอีคอมเมิร์ซเนี่ย
ครับ ครับ ใช่ ใช่ครับ ครับ
ควรจะใส่เข้าไปด้วยนะครับดังนั้นก็ต้องมีการปรับปรุงปรับแก้นะครับให้มันทันสมัยยิ่งขึ้นด้วย
ครับ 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 ใช่ครับนอกจากนี้เนี่ยจีนเนี่ยก็
นะครับ อืม
อยากจะให้ฮ่องกงนะครับเข้าเป็นภาคีของ
อืม
อาร์ ซี อี พี
อ่า
นะครับ
นี่คลิปก่อนเนี่ยเพิ่งพูดไปเองว่า
ครับ
อาร์ ซี อี พี เนี่ยกำหนดเอาไว้นะครับหรือความตกลง
ครับ
Regional Comprehensive Strategic Partnership เนี่ยนะ
ครับ
ซึ่งเป็นการความตกลงเขตการค้าเสรีที่ใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้สิบห้าประเทศเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
บอกว่า ครบ สิบแปด เดือนหลังจากที่เริ่มบังคับใช้ได้ก็คือ หนึ่ง มกราคมปีที่แล้วเนี่ยเริ่มบังคับใช้ สิบแปดเดือนก็คือ
ครับ
หนึ่ง มิถุนายนเนี่ยจะเปิด
ใช่ครับ
ให้ คนอื่นเข้ามาร่วมได้แล้ว
ใช่ครับ
จีนบอกว่าฮ่องกงนะ
ใช่ครับ
อยากให้เข้า
ใช่ครับ
นะครับซึ่งอันเนี้ยก็เป็นข้อเสนอใหม่ของจีนด้วยเช่นกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับ
นอกจากนี้เนี่ยนะครับโดยที่ปีนี้เนี่ยก็ครบรอบวันปีนี้ครบรอบหลายอย่างมากนะครับ
ครับ อ่าอ่าอ่า
ก็คือ สิบ ปีของ บี อาร์ ไอ นะครับ
อ่า
ครับ ก็คือข้อริเริ่มสายแถบและเส้นทางของจีนนะ
ครับ
ครับ
Belt Road Initiative
ใช่ครับจีนเนี่ยก็อยากจะให้
อืม
บี อาร์ ไอ เนี่ยนะครับมาร่วมมือหรือทำงานอย่างสอดประสานร่วมกับเอกสารฉบับหนึ่งของอาเซียนนะครับก็คือ
อืม อืม
เอ โอ ไอ พี
ครับ
นะครับ มุมมองของอาเซียนต่อเอเชียแปซิฟิกอินโดแปซิฟิกนะครับ
Indo-Pacific ครับ
ก็ก็ตอนนี้อาเซียนกับจีนก็กำลังคุยกันอยู่ครับว่าสองข้อริเริ่มเนี่ยจะสามารถทำงานร่วมกันอย่างสอดประสานได้อย่างไร
อืม เรื่องนี้สำคัญนะฮะเพราะว่าถือว่าเป็น
นะครับ
บี อาร์ ไอ เนี่ยเป็น ยุทธศาสตร์ใหญ่
ใช่ครับ
นะของจีนนะครับและปีนี้ครบรอบสิบปี
ใช่ครับ
นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะต้องพูดตรงๆว่า
ครับ
จีนเนี่ยไม่ค่อยแน่ใจเกี่ยวกับเรื่องของ Indo-Pacific
ครับ
ที่ หลายๆประเทศเนี่ยมียุทธศาสตร์และนโยบายเรื่องนี้ออกมา
ครับ
เพื่อ contain จีนหรือเปล่านะ
ครับ
แล้วก็มองมาที่ตัวเอกสารที่ก้องพูดถึงคือ เอโอ
ครับ
ไอ พี ของอาเซียนเนี่ยว่า
ครับ
เอ๊ะไปยุ่งเกี่ยวกับนโยบายหรือยุทธศาสตร์ อินโดแปซิฟิกของประเทศต่างๆที่มุ่งจะต่อต้านหรือสกัดกั้นการเจริญเติบโตของจีนการพัฒนาของจีนหรือเปล่านะ
ครับ
ซึ่งเรายืนยันเราบอกว่า เอ โอ ไอ พี เนี่ยเป็นเอกสารมุมมองของอาเซียนเอง
ครับ
และต้องการที่จะเสริมสร้างความร่วมมือนะฮะ engage external partners ของอาเซียน
ใช่ครับ
ให้มีความร่วมมือที่สร้างสรรค์นะเปิดกว้างนะแล้วก็อยากจะให้จีนเนี่ยพิจารณา
ครับ ครับ
จีนก็เลยพิจารณาบอกว่าถ้างั้นเรามี
ใช่
บี อาร์ ไอ
ครับ
เรามาร่วมกันนะบี
ครับ
อาร์ ไอ กับ เอ โอ ไอ พี จริงๆบอกมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
ครับ
แต่ปีนี้อย่างที่ก้องบอก สิบปี
ครับ
บี อาร์ ไอ นะต้องดูต่อไปว่า
ครับ
บี อาร์ ไอ กับ เอ โอ ไอ พี จะสอดประสานหรือมีความร่วมมืออะไรกันได้อย่างไรบ้าง
ครับ ครับใช่ครับ
นะ น่าสนใจมากหลายเรื่อง
ครับก็คงมีการหารือกันในระดับรัฐมนตรีต่างประเทศและผู้นำต่อไปนะครับ
นะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่จีนผลักดันมากๆเลยใช่ไหมแต่ยังไม่เป็นผลเท่าไหร่
ครับ ครับ ครับก็คือ Blue Economy นะครับ
คือเรื่อง อ่า
หรือเศรษฐกิจภาคทะเล
ครับผม
ครับผม
เรื่องนี้เนี่ยจริงๆเรียกว่าจีนผลักดันมา อย่างต่อเนื่องนะหลายปี แล้วก็เป็นสิ่งที่อาเซียนยังไม่มั่นใจนะเพราะว่าในส่วนของอาเซียนเองเนี่ยกำลังคิดจะพัฒนา
ครับ ใช่
กรอบความร่วมมือหรือ framework ในการทำงานเกี่ยวกับ Blue Economy นะฮะจริงๆมีการตีความ Blue Economy หลายอย่างไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
แต่ไปโยงกับเรื่องการใช้ทรัพยากร
ใช่
ธรรมชาติทางทะเลต่างๆด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อาเซียนกับจีนต้องคุยกันต่อ
ครับ
นะยังไม่มีข้อสรุปนะฮะยังไม่มีฉันทามติในเรื่องนี้
ครับใช่ครับ
แต่ว่าจีนอยากจะมี
ครับใช่ครับ
ความร่วมมือแล้วก็อยากจะมีแถลงการร่วมด้วยซ้ำนะในปลายปี
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ต้องดูต่อไปครับว่าจะหารือกันและมีฉันทามติได้เมื่อไหร่
ครับ
นะครับสุดท้ายหรือเปล่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความร่วมมือ
ครับ ครับ
ที่ไทยได้พูดกล่าวนำ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับก็คือความร่วมมือด้านการเกษตรและความมั่นคงทางอาหารนะครับอย่างที่ผอได้เกริ่นไว้ในครึ่งแรกนะครับว่าปีนี้เนี่ยอาเซียนและจีนเนี่ยกำหนดให้เป็นปีเป็นธีมของความร่วมมือนะครับด้าน
อืม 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 ครับ
ความร่วมมืออาเซียนจีนด้านการเกษตรและความมั่นคงทางอาหารนะครับซึ่งไทยก็ได้รับโอกาสในการเป็นผู้นำนะครับการหารือในในวาระการประชุมนี้
อืม อืม
นะครับก็ในในการประชุมเนี่ยนะครับไทยก็ได้ชูประเด็นความสำเร็จของจีนนะครับทั้งในด้านการขจัดความยากจนนะครับด้านความมั่นคงทางอาหารด้านการเกษตรอัจฉริยะ
อืม อืม อืม
นะครับรวมถึงด้านการพัฒนาฟื้นฟูชนบทแล้วก็การพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ
อืม เป็นแบบอย่างทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
เรื่องเหล่านี้จีนประสบความสำเร็จอย่างยิ่งนะโดยเฉพาะการไม่ให้สูญเปล่าอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ
เอ่อเรื่องของอาหารนะ
ใช่ครับ
นะเขาท่านสีจิ้นผิงมีนโยบาย clean plate นะกินให้เกลี้ยงจานเลย
ครับ ใช่ครับ
อย่าให้เหลืออะไรไว้นะฮะอย่าให้มี
ครับ
food waste หรือขยะอาหารเยอะนะเพราะขยะอาหารนี่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำลายโลกเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
นะก็เปลืองด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไทยได้แสดงวิสัยทัศน์
ใช่ใช่ครับ
นะครับโดยเฉพาะเราเนี่ยเป็นประเทศผู้ประสานงาน
ครับ
เรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนนะเพราะฉะนั้นเขาเรามีบทบาทนำในเรื่องนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราก็กล่าวนำในเรื่องนี้ด้วยในการประชุมครั้งนี้
ใช่
เอาละพอสมควรนะฮะในแง่ของการประชุมนะฮะอยากให้ก้องเล่าให้ฟังทิ้งท้ายนิดนึงตอนก่อนหมดเวลาว่าไปเซินเจิ้นมาได้ดูอย่างอื่นไหมนอกจากอยู่ในห้องประชุม
ครับ ครับ ก็ก็
นอกจากแสงสีเสียง
<laughs> ได้ได้ดูนะครับโดยที่เซินเจิ้นเนี่ยเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับแล้วก็เป็นศูนย์กลางด้านเทคโนโลยีนะครับวิทยาศาสตร์นวัตกรรมนวัตกรรมของจีนเนี่ยทางทางการจีนเนี่ยก็ได้จัดให้เราไปชม
ครับ ครับ
ศึกษาดูงานที่บริษัท สำนักงานใหญ่ของบริษัทหัวเว่ย
อ่าครับผม
นะครับซึ่งก็
ไม่อยากบอกเลยว่านี้หัวเว่ย <laughs> นะฮะ
นะครับซึ่งก็
อืม
ตื่นตาตื่นใจมากนะครับกับกับเทคโนโลยีนะครับการนำ
ครับ
เอ ไอ นะครับเข้ามาใช้
เยอะมากนะจนเรามีคำถามว่าเอ๊ะคนจะตกงานเยอะไหม
อ่า ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แต่เพื่อการพัฒนาที่ก้าวกระโดดเนี่ยไอ้เทคโนโลยีเหล่านี้มันมีความสำคัญนะ
ใช่ ครับ ใช่
ทั้งในเรื่องของการคมนาคมขนส่งโลจิสติกส์นะท่าเรือนะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
เวลาขนส่งเนี่ยแทนที่จะใช้เวลาเป็นวันๆนะ
ครับ
ย่นเหลือไม่กี่ชั่วโมง
ครับใช่ครับ
นะฮะแล้วก็มันมีอะไรหลายอย่างที่เรานึกไม่ถึงว่า
ใช่ครับ ครับ
มันจะล้ำสมัยขนาดนั้น
ใช่
ก็ไปดูหัวเว่ยด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ไปดูเหมือนเป็น
อ่า
exhibition hall
ครับอ่า
center อันหนึ่ง
ครับเฉียนไห่นะครับเฉียนไห่
นะฮะ ซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่ จริงๆเขาเปิดคลิปให้ดูว่าท่านสีจิ้นผิงเนี่ยท่านไปตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีอะไร
ใช่ครับ ใช่ครับ
สองพันสิบสองมั้งถ้าพี่จำไม่ผิดนะ
ใช่สองพันสิบสองครับ
แล้วก็ปรากฏว่าผ่านมาได้สิบปี
ครับ
มันเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะแล้วก็พื้นที่ตรงบริเวณที่อยู่ริม
ครับ
ทางออกทะเลเนี่ย
ใช่
มันดูเต็มไปด้วย
ครับ
ตึกสูงระฟ้านะฮะ
ครับ
ที่ตึกนี้ตึกตึกตึกนี้ทะลุเมฆขึ้นไปเนี่ยนะฮะ
ครับ
เรียกว่าผิงอัน
ใช่ครับ
นะซึ่งเป็นตึกที่สูงเป็นอันดับสองของประเทศจีนนะฮะและอันดับสี่ของโลกนะเกือบหกร้อยเมตรนะสูงมากๆนะครับ
ใช่ครับ ครับ ใช่ ครับ
แล้วก็แสดงถึงความพัฒนา
ใช่ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นทริปที่น่าประทับใจ
ใช่ครับ
ไปอีกวันหลัง
ใช่ครับ
เราจะไปซื้อ ซื้อของฝาก แต่ตอนนี้ไม่มีนะฮะของที่แบบว่าเราจะไปหาที่เขาพูดกันนะมันไม่ใช่ละมันเป็นเมืองไอที
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็อาจจะมีของที่เราชอบไปซื้อกันในซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะของจีนก็ยังอร่อยยังมีคุณภาพ
ใช่ครับ
ได้ดีมากๆจะบอกอีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจมากคือ
ใช่ครับ
ความเป็นระเบียบ
ใช่ครับ
ผังเมือง
ครับ
แล้วก็มีพื้นที่สีเขียวเยอะมากนะอันนี้เราต้องเอาเป็นแบบอย่างที่ดี
ครับ ใช่ ใช่ครับ
โอเคไว้วันหลังเราไปใหม่
ได้ครับ
โอ้ต้องขอบคุณอีกคนหนึ่งด้วยนะท่านกงสุลใหญ่ที่กวางโจวของไทยนะท่านมาร่วมแล้วก็ได้ได้ดูแลคณะเป็นอย่างดีนะก็ขอขอบคุณท่านกงสุลใหญ่จิราพรด้วย
ใช่ครับ ครับ ครับผม
ที่นี่นะครับโอเควันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณน้องก้องมากครับ
ครับได้ครับขอบคุณครับผอครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรายการโดยเฉพาะแฟนรายการเราคืออาเซียนนะครับอย่าหนีไปไหนนะครับเป็นแฟนรายการเราต่อไปนะครับและคลิปหน้าจะนำสาระความรู้มาเล่าให้ทุกคนทุกคนฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมกับน้องก้องต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ